ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาที่หาดนาราทัศน์นะคะ เป็นหาดในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งหาดนี้นะคะก็เรามาบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นหาดที่คนนิยมนะคะ มาเที่ยวช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ เดี๋ยวแม่เลนนะคะจะพาดูรอบๆนะคะ แล้วก็จะพาไปดูป๊าป๊านะคะ วันนี้ป๊าป๊ามาตกปลาโดยเฉพาะเลย แล้วก็พาคุณโมอาน่านะคะมาเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมได้เลยค่ะ หาดนาราทัศน์นะคะ เป็นหาดริมอ่าวไทยที่มีความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตร ใกล้กับตัวจังหวัดนราธิวาสเลยค่ะ หาดเนี่ยสิ้นสุดที่ปากน้ำบางนารานะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการแข่งเรือกอแลเกือบทุกปีเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าติดโควิดนั่นเอง ปกติแล้วครอบครัวของเรานะคะ จะมาที่นี่บ่อยมากๆนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะชอบเล่นน้ำทะเลนะคะ คุณโมเนี่ยชอบเล่นทรายแล้วก็เล่นน้ำทะเลมากๆค่ะ เป็นกิจกรรมโปรดของเขาเลย ก็แนะนำนะคะให้มาช่วงเช้าหรือช่วงสายๆก็จะเห็นน้ำทะเลที่ใสแล้วก็สวยกว่านี้นะคะ อันนี้เรามาค่อนข้างเย็นแล้ว เจอน้องแมวด้วยค่ะ น้องมัวน่าชอบแมวมาก Cat <laughs> เรานะคะข้ามกำแพงหินนะคะ มาเจอน้ำตาลกับพี่ต่อกำลังนั่งตกปลากันอยู่เลยค่ะป๊าป๊ามีความตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะมาตกปลาก็คือน้ำตาลลงทุนซื้อเบ็ดตกปลาให้เลยค่ะ ก็มานั่งตกปลากันได้สักพักใหญ่ๆนะคะ บริเวณกำแพงฝั่งนี้ก็จะมีโขดหินให้นั่งนะคะ แต่รู้สึกว่าน้องปูจะเยอะกว่าน้องปลานะคะ ต้องลองมาตกปลาดูค่ะถึงจะรู้นะคะ แต่เรานะคะส่วนตัวเนี่ยชอบนะคะ เพราะว่าอากาศนะคะไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เงียบสงบค่ะ จะได้ยินเสียงคลื่นนะคะ อยู่ตลอดเลย ช่วงเย็นนะคะเราก็ยังอยู่กันที่หาดนะคะ ยังไม่ไปไหนรอพี่ต่อกับน้ำตาลนะคะ ตกปลากันก่อนนะคะ ก็ฟ้าก็จะมืดๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็คือไม่มีปัญหาอยู่แล้ว รอได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่พักนะคะ สำหรับที่พักนะคะ น้ำตาลจองเป็นที่ใจดีจริงๆค่ะ ตอนที่เราไปถึงเนี่ยก็คือมืดแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายเป็นของอีกวันให้ดูนะคะ มีห้องหลากหลายสไตล์นะคะ ให้เลือกชมนะคะ แต่ละห้องเนี่ยตกแต่งไม่เหมือนกันเลยค่ะ ของเราเนี่ยได้สไตล์ธรรมชาตินะคะ เป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็สะอาดมากๆ ด้านนอกเนี่ยเราได้พบกับคุณลุงผู้ดูแลนะคะ ชื่อคุณลุงซีเนี่ยเขาแนะนำบอกว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นที่พักรายเดือนมาก่อน แล้วก็ปรับปรุงรีโนเวทเป็นรายวันนะคะ แต่ว่าด้านในก็ยังมีรายเดือนอยู่นะคะสำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาพักนะคะ ก็เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ ที่จอดนะคะกว้างขวางนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นร้านกาแฟนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นตอนเช้าบริเวณร้านเนี่ยก็คือจะยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าแม่เอเลนก็คือถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะบอกเลย แล้วก็เราโชคดีมากๆที่น้ำตาลเนี่ยเขาจะรู้จักที่นราธิวาสปัตตานียะลาเนี่ยรู้จักที่ดีๆเด็ดๆอ่ะเยอะมากเลยค่ะอ่ะ อันนี้คือด้านในนะคะก็น่ารักนะคะ ถ่ายรูปคือสวยทุกมุมจริงๆค่ะ แล้วก็แม่เลนเนี่ยชอบตรงนี้มากๆ มันจะมีแผนที่สถานที่สำคัญในนราธิวาสนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นบริเวณของหาดนาราทัศน์นะคะ ที่เราให้ดูตอนแรกนะคะ แล้วก็เช้านี้นะคะ น้ำตาลกับพี่ต่อนะคะ ก็ไปตกปลา ซึ่งก็ได้ปลามาด้วยค่ะเช้านี้จากนาราธิวาสนะคะ เดินทางกันต่อไปที่สุไหงโกลกนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ จุดหมายของเราคือที่นี่ค่ะ Or What นะคะ เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ของรุ่นพี่น้ำตาลนะคะ ซึ่งเราตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะมาแสดงความยินดีกับการเปิดร้านใหม่นะคะ ก็เป็นร้านกาแฟสไตล์ลอฟนะคะ ซึ่งสะอาดสะอ้านมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ เยอะเลยค่ะ และกาแฟนะคะของที่นี่นะคะ รสชาตินะคะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะมาที่สุไหงโกลกแล้วอย่าลืมมาแวะที่ร้าน Or What ด้วยนะคะ นี่แม่เอเลนสั่งเป็นโกโก้นะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณของเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอาหารเมนูอีกนะคะ เพราะว่าช่วงประมาณบ่ายสองไปแล้วเนี่ย ที่นี่เขาจะมีหม่าล่านะคะด้วยนะคะ ก็มีบริเวณด้านนอกสามารถนั่งเล่นกันได้เย็นๆเนี่ยคือเหมาะเลยค่ะ บอกเลยว่าถ่ายรูปนั่งชิลๆได้เลย คุณโมเนี่ยแฮปปี้มากเลยค่ะ เพราะว่านานๆจะได้ออกมานะคะ หลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ พอออกมาก็จะเบิกบานประมาณนี้นะคะ ก็เจอเพื่อนด้วยค่ะ ได้เล่นนิดหน่อยนะคะ ก็สนุกสนานเลย อันนี้ก็จะปิดท้ายด้วยภาพของพี่ยุ้ยนะคะ รุ่นพี่ของน้ำตาลที่เป็นเจ้าของร้านนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กับ One Day Tour ของเรา และติดตามใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ